สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมิลา และช่อง MoonlightMila ช่องที่เราจะมาเล่นอะไรก็ได้ที่อยากเล่น คุยอะไรก็ได้ที่อยากคุยนะคะ วันนี้ก็จะมาอัดเนื้อเรื่องของคุกกี้พาเฟ่ตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนจบเลย <laughs> จริงๆชอบไอเดียของ Devsister ตรงที่ว่ามันเขาทำหน้ากิจกรรมของตรงนี้เป็นแบบช่อง YouTube เลยอะ <laughs> พาเฟ่ทีวี แล้วก็ผู้ติดตามนี่คือ เห็นเขาบอกว่ามาจากคนที่กดไอ้กำลังติดตามจริงๆตรงข้างๆนี้นะ <laughs> มันเป็นกิจกรรมแลกโค้ดของเกมนั่นแหละ เอาละน่าก็ไม่เสียเวลาเลยแล้วกันเนาะ เริ่มดูเนื้อเรื่องตอนแรกกันเลย เฮ้อ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ คุกกี้ต่อแถวกันด้วย วันนี้เป็นวันเริ่มขายบัตรเทศกาลเพลงร็อกเยลลี่สโตนเบอรี่น่ะ เอ มัน มันแซวมาจากเทศกาลอะไรสักอย่าง เพลงร็อกสโตนอะไรอย่างงี้เปล่า <laughs> ไม่ค่อยสันทัดเรื่องเกี่ยวกับพวกเพลงร็อกเท่าไหร่นะคะ <laughs> ฟังไม่กี่เพลงเอง คุกกี้ดีเจกับคุกกี้ชายนิ่งกลิตเตอร์มาด้วยนะ อยากไปมากเลย ไอ้ยะ มีการพูดถึงคุกกี้จากภาคโอเวนที่เป็นนักร้องด้วย ตายแล้ว อ๋อ เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าคุกกี้สตรอเบอรี่ชอบเพลงร็อกกับเขาด้วยอ่ะ อะ นั่นมันคุกกี้พ่อมดสวมหมวกใบเบอร์เริ่มยืนต่อแถวด้วย <laughs> ชัดโตะเดี๋ยวนะ นายก็แฟนเพลงด้วยเหรอ เออ เห็นด้วยเหรอ ใส่หมวกพรางตัวแล้วนะ <laughs> โถ ไม่ต้องอายหรอกนะนาย ก็ ก็ไม่เห็นจะไปตรงไหนหรอก เวลาฉันคิดเรื่องเวทไม่ออกก็ฟังเพลงร็อกคลายเครียดเนี่ยแหละ เออได้ พ่อหนุ่มนายมันได้ ว้าว เพลงร็อกสนุกมากเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวไปต่อแถวซื้อมั่ง <laughs> กีตาร์พร้อม ท็อปปิ้งพร้อม ทักทายด้วยเสียงดังๆหน่อยดีกว่า หนึ่ง สอง ห้าหนึ่งห้าหนึ่งพาเฟ่สวัสดีจ้า ฉันคือคุกกี้พาเฟ่ นักร้องหน้าใหม่เพิ่งเดบิวต์ไม่นานมานี้ ครั้งนี้ได้มีโอกาสขึ้นมาแสดงที่เทศกาลเพลงร็อกก็เลยมาที่นี่เพื่อโปรโมทเวทีของฉัน เป็นเวทีที่เล็กมากๆ อาจจะหายากนิดนึง อ๋อย โย่ มีคุกกี้ฮอซุปด้วยกันอยู่ที่นี่เพียบเลย โย่โย่ ไม่รู้ทำไมนะรู้สึกแบบ เราอยากจะโยกมาแซบกับเขามากเลย ฟันนี่เตรียมการแสดงเทพๆที่คาดไม่ถึงเอาไว้ รอชมด้วยนะ โยโย่ คือแบบ สงสัยเราติดมาจากโอเว่นแน่เลย งั้นมาเริ่มต้นความสนุกแล้วเรียกน้ำย่อยกันหน่อย I say go you say กี้ I say go you say กี้ อันนี้คือเป็นคำพูดประจำตัวนางตั้งแต่ในโอเวนเลยนะเนี่ย เอามาใช้ในนี้คือ <laughs> รู้สึกมีตัวละครมีมิติดี I say go you say กี้ <laughs> อีกรอบอีกรอบ โคโคโคกี้กี้กี้ อ้า ฉันนี่แหละแฟนตัวยง ช่วยมองมาทางนี้หน่อย แย่บรรยากาศเริ่มคุกรุ่นแล้ว งั้นก็ไปพบกับความมันแบบนี้สการเพลงร็อกได้เลย ย่าคุกกี้ดีเจอย่าเพิ่งไปค่ะ อ๋อ ทุกคนฝึก energy การหวีดแรงอะ มีความแฟนคลับสครีมมากเลยค่ะ แล้ว เมื่อกี้ภาค energy สุดๆมาก อ่า น้องวาเฟ่จ๋า โอ้นะ อ่ะ ฉันจะตั้งใจร้องเพลงอย่างเต็มที่ให้สมเป็นโอกาสล้ำค่านะคะ เหนือโรค ไปโตะ ตอนต่อไปงานพาสไทม์ที่ร้าน เนื้อเรื่องเป็นไงเนี่ย อ๋อ นี่พาเฟ่ก่อนเข้าวงการเหรอ น้อง ขอโทษที่มาสายนะ ทำอะไรอีกมาป่านนี้เนี่ยฮะ ติดต่อเรื่องหลายครั้งแต่ไม่ตอบรับเลย ตอนนี้สายแล้วรีบเตรียมตัวซะ อ่ะได้ค่ะ จะรีบเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลย เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้คุกกี้หนุ่มสาวคิดอะไรอยู่เนี่ย ไหนๆก็เปิดร้านแล้ว งั้นเปิดเพลงสักหน่อยดีกว่า เอ๊ะ เพลงนี้มัน นี่เธอรู้ไหมนี่เป็นเพลงของคุกกี้หน้าใหม่ชื่อคุกกี้รสคาเฟ่ เป็นเพลงมีเอกลักษณ์แห่งเสียงก็ดีมากเลยนะ มีตั้งหลายเพลงนะ แต่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก ถ้าเธอชอบก็หาฟังดูสิ เออ เจ๊คะ คนแต่งเพลงเขาอยู่ตรงนี้ ชอบมากเลยค่ะ แง่ เป็นความรู้สึกแบบ ถึงต้องมาทำพาสไทม์เพื่อไปแต่งเพลง แต่ก็โอเค หมายถึงว่าเมื่อก่อนนางอาจจะมันยังไม่ดังก็ต้องมีอาชีพเสริมใช่ปะอะไรเงี้ย ไลฟ์สดเริ่มขึ้นแล้ว อ้าว สายเลยไม่ทันไลฟ์สดนะสิ ป่านนี้แฟนๆต้องรอแล้ว ต้องรีบเปิ กล้อง วางท็อปปิ้งบนหัว แล้วก็เคลียร์ห้องแล้ว นู่นนี่นี่นั่นพร้อมไหม แปลงโฉมปิ้ง สวัสดีจ้าต้อนรับทุกท่านสู่ไลฟ์สดของคุกกี้คาเฟ่นะ <laughs> เฮ้ยชอบชื่อ อยากเป็นท็อปปิ้งบนหัวของคุกกี้คาเฟ่รออยู่เลย รอดูไลฟ์ทั้งวันเลย เอ๊ะชื่อนี้ก็น่ารัก กำลังใจให้นะ ชอบคุกกี้คาเฟ่เลย จะเชียร์จนร่างสลายเป็นผง ขอบคุณทุกตัวเลยนะ มอบความรักจากทางไกลนะ จินซ่าแฟนคุกกี้ <laughs> ชื่อแอคได้ ขอบคุณนะ อืม ยังไม่มีใครมาเพิ่มงั้นไลฟ์แบบจริงจังแล้วนะ อันที่จริงวันนี้มีเรื่องบางอย่าง ก็คือฉันได้ยินเพลงของตัวเองข้างนอกน่ะ แล้วก็รู้สึกดีมากเลยที่เพลงฉันได้รับคำชม ฉันอยากให้คุกกี้ตัวอื่นที่ยังไม่เคยฟังเพลงของฉันได้ยินเหมือนกัน ครั้งนี้ก็เลยตัดสินใจจะร่วมเทศกาลเพลงร็อกเยลลี่สโตนเบอรี่ เออ น้องน่ารักอ่ะ <laughs> ถึงแม้จะเป็นการแสดงบนเวทีเล็กๆ แต่ฉันก็ตั้งใจปล่อยเพลงที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ให้ได้ฟังเป็นครั้งแรก ยังไงก็มาช่วยเชียร์กันเยอะๆนะ แล้วเจอกันที่เทศกาลเพลงร็อกนะ อ๋อย <laughs> น่ารัก เทศกาลเพลงร็อกเริ่มต้นขึ้นแล้วจ้า ในที่สุดเทศกาลเพลงร็อกเยลลี่สโตนเบอรี่ก็เริ่มขึ้นแล้ว อ้าวดูคุกกี้นั่นสิ ทั้งใส่วิกใส่ที่คาดผม มีพัดด้วย ยอดไปเลย <laughs> พัดนี้ไอเทมช่วยชีวิตมากเลยนะ ขาดได้ไงล่ะก้า คุกกี้ก้าหาทางนี้ทางนี้ มาแล้ว ฉันเตรียมเสื่อแว่นกันแดดเก้าอี้และน้ำแตงโมเผื่อคอแห้ง <laughs> พ่อมดเตรียมพร้อมมากเลยอ่ะ แบบ ไม่ยังไม่ชินละสิ ฉันเคยไปมาแล้ว มานี่มา <laughs> โห มาเทศกาลเพลงร็อกมีของเตรียมเพียบเยอะขนาดนี้เลยเหรอ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการบันเทิงคุกกี้ วันนี้มีข่าวน่าตื่นเต้นจะมาแจ้งให้ทราบกัน คุกกี้ดีเจพร้อมปล่อยซิงเกิลใหม่ที่งานเยลลี่สโตนเบอรี่แล้ว คุกกี้นักข่าวจริงๆสวยนะเนี่ย <laughs> ด้วยจะติดอันดับ เอ็น พี ซี ที่ชาวบ้านเขาซิมเหมือนกัน <laughs> ที่ผ่านมาคุกกี้ดีเจได้คว้ารางวัลเพลงคุกกี้ยอดเยี่ยมไปครอง ต้องมาดูกันว่าคราวนี้ซิงเกิลใหม่จะฮิตทั้งทั่วบ้านทั่วเมืองแบบคราวก่อนหรือไม่ ครั้งนี้ฝากซิงเกิลที่ทำให้ไม่ว่าคุกกี้ตัวไหนก็เพลิดเพลินไปด้วยกันได้พร้อมได้ทุกตัวว้าวเย่ โอ้มีกล้องจับภาพฉันด้วยวู้มาดูการแสดงในเยอะๆนะ Rock and Roll คุกกี้ rockstar เป็นอีกตัวที่อยู่ในระดับแรแล้วชาวบ้านเชียร์ให้เข้ามาเยอะอยู่นะ แต่ไหมไดเขา <laughs> ถ้าเข้ามาก็น่าสนใจว่าเอามาอยู่ในเมืองเดียวกับพาเฟ่ไงแง เดฟเอาเข้ามาสิ เอาดีเจมาด้วย ถ้าจะจะไปทางไอดอลอ่ะ <laughs> อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ วันนี้คุกกี้และพาเฟ่ก็คือแสดงเหมือนกันนะ นี่เป็นไมมิวแสดงประวัติและคำบรรยายกับเพลงของฉัน รับไปแล้วมาชมการแสดงของฉันด้วยนะ อะมามีใครครับ แง่น้อง ละลายเลย ไม่เป็นไร ต่อให้มีผู้ชมหรือไม่มีฉันก็จะร้องเพลงตั้งใจ น้อง ยกเลิกการแสดง เอ๊ะ ทุกคนหน้าโลกเกิดอะไรขึ้น เข้ามาที่เวทีคอนเสิร์ตแล้ว ดูนั่นสิ มีลำโพงติดที่เวทีด้วย อ่ะ อุปกรณ์การแสดงของคุกกี้ดีเจไม่ใช่เหรอ ตื่นเต้นไปสุดไปเลย อ่ะ แต่ว่ามันมีคุกกี้มามากขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เออ ตัวอยู่นี่ อ้า ติดอยู่นี่ ตัวฉันจะแบนกว่านี้ไม่ได้แล้ว <laughs> คือต้องแบบคนแน่นระดับไหนอะ ขนาดคุกกี้ที่ตัวแบนก็ยังบอกว่าฉันจะแบนกว่านี้ไม่ได้เนี่ย <laughs> เออ ชอบแบบชอบอีกแล้วไอ้คำเอกลักษณ์แบบนี้เนี่ย <laughs> แบบนี้ต้องหายใจไม่ออกแน่เลยอะ ไม่ได้การแล้วต้องรีบย้ายไปเวทีของคุกกี้ชายนี่กลิตเตอร์ เออ ที่นี่ก็คุกกี้เยอะไม่แพ้กัน อะ เอ้ย เพิ่งเคยอยู่ในที่ที่มีคุกกี้อัดกันแน่นแบบนี้เป็นครั้งแรก โอ้นะกล้าหาญ <laughs> ผมคุกกี้ร่วงเต็มไปหมดเลย แขกแขก อารมณ์แบบฝุ่นฟุ้งอะไรเงี้ยเหรอ เอ๊ะ หยดน้ำนี่มัน เออ ฝนตกนี่ อยู่ๆฝนก็เทลงมา เอิม ต่อให้ฝนจะตกแต่จิตวิญญาณแห่ง rock and roll ไม่หายไปยาฮู คุณ rockstar คะ แต่คุกกี้แพ้ความชื้น ฉันคงต้องกลับแล้ว คุณคะ จะมาเพื่อตบมุกแบบนี้ไม่ได้ ถ้าอยู่ที่ต่อไปต้องเปียกโชกแน่เลยอ่ะ ไม่นะ เวทีต้องถูกรื้อเหรอ พวกเราต้องออกจากที่นี่เหมือนกันนะ และ เวทีของคาเฟ่ น้องจะแสดงงานสายฝนเหรอน้อง เหมือนจะใช่หรือเปล่าเนี่ย ฝนตกหนักจนมองแทบไม่เห็นด้านหน้าเลย ถ้าจะไม่หยุดตกง่ายๆด้วยอ่ะ อุตส่าห์รอเทศกาลเพลงร็อกมาตั้งนาน ตั้งใจว่าจะกระโดดให้เต็มที่แท้ๆอะแต่คุกกี้ตัวอื่นออกไปจากหน้าเวทีแสดงแล้วนะ ตอนนี้ยังมีแค่พวกเราอยู่ เทศกาลเพลงร็อกต้องจบลงแบบนี้หรอ ไม่นะ นั่น สวัสดี สวัสดี ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่คอนเสิร์ตของคุกกี้รสคาเฟ่นะ อะฝนตกแบบนี้ยังจะแสดงเหรอ แสดงสิ <laughs> รู้สึกได้ถึงสปิริตน้องนั่นสิมี่ <laughs> ตายละเริ่มซิมน้อง งั้นพวกเราไปดูกันเถอะ ถึงแม้เทศกาลถูกยกเลิก แต่เพื่อนเราคุกกี้พร้อมจะฟังเสียงเพลงของฉันจากที่ไหนก็ตาม ฉันจะตั้งใจร้องอย่างเต็มที่ ขอเริ่มต้นด้วย เพลงที่จะขับขานที่นี่เป็นครั้งแรก เพลง Hopping เป็นสิ่งไม่จำเป็น อ๋อ เพลงเพราะ เพลงนี้ที่เขาโปรโมทชัด ขยับร่างกายตามแบบไม่รู้ตัวเลย ฟังแล้วเบาสบายแล้วก็สนุก
เธอพูดมาว่าสิ่งนอกกายเรานั้นไม่จำเป็นท็อปปิ้งลวดลายมากมายที่มีนั้นไม่ใช่ภาพที่ฉันเป็น
เดี๋ยวนะ เวอร์ชั่นไทยด้วยค่ะ
ก่อนน้ำตาลที่หยดละลาย วันที่ฝนนั้นตกโปรยปลาย ดูช่างน่าเสียดายที่มันลบเลือน ความงดงามที่มีนั้นอันตรธานเมื่อครางานเลี้ยงจำเลิกลา ทุกฉากทุกตอนนั้นดูเลื่อนลอยเหลือเพียงความเงียบและน้ำตา ใจที่เคยมีแต่ความหวัง เหมือนว่ามันจะจบตรงนั้น ความสับสนมันดังก้องอยู่ในใจ ความสุขที่มันล่องลอยเคล้าเสียงดนตรี เพียงต้องการส่งไปให้เธอได้ฟัง เพื่อปิดบังความจริงในใจของฉัน ใช้ท็อปปิ้งที่มีเป็นแรงพลัง ขอให้ฉันได้ร้องเพลงนี้จากหัวใจ แค่เพียงได้รู้ว่าเธอนั้นคิดกับฉันยังไง อยากให้โลกนี้นั้นได้รู้ว่าฉันนั้นไม่เหมือนใคร แค่ได้เริ่มร้องได้ยังฝัน แม้ฉันต้องหายไป ไม่เป็นไรขอลองสักทีปล่อยใจไปสู่ฟากฟ้า อยากจะรักกับเธอ It's sweet memory เขาได้ทำตามใจที่ปรารถนา ได้ไขว่คว้ารู้ถึงคุณค่าตัวเองอยู่ที่ไหน ลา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 
ฝนตกแบบนี้มาเปล่งเสียงร้องไปด้วยกันเถอะ ขอคั่นนิดหน่อยเพราะเดี๋ยวไม่งั้นคลิปนี้จะโดนลิขสิทธิ์ซิลค่ะ ลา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  เพิ่งเคยทำการแสดงสุดชวนฝันแบบนี้เป็นครั้งแรก เป็นคุกกี้ที่มุ่งมั่นกับการร้องเพลงจริงเลย ทำเอาฉันอยากเป็นแฟนเพลงแล้วล่ะ กล้าหาญหน้าแดงด้วยอ่ะ <laughs> เทศกาลเพลงเล่ากลางสายฝนสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
ความสุขที่มันล่องลอยเคล้าเสียงดนตรี เพียงต้องการส่งไปให้เธอได้ฟัง เพื่อปิดบังความจริงในใจของฉัน ใช้ท็อปปิ้งที่มีเป็นแรงพลัง ขอให้ฉันได้ร้องเพลงนี้จากหัวใจ แค่เพียงได้รู้ว่าเธอนั้นคิดกับฉันยังไง อยากให้โลกนี้นั้นได้รู้ว่าฉันนั้นไม่เหมือนใคร แค่ได้รำร้องได้อย่างฝัน แม้ฉันต้องหายไป ไม่เป็นไรขอลองสักทีปล่อยใจไปสู่ฟากฟ้า อยู่ตรงนี้กับเธอ It's sweet memory ขอได้ทำตามใจที่ปรารถนา ได้ไขว่คว้ารู้ถึงคุณค่าตัวเองอยู่ที่ไหน ลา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 สุดขอบฟ้าได้รู้คุณค่าตัวเอง เฮ้ ดังดวงดาวขนมลูกอมโปรยปลายลงพื้นดิน ดังดวงดาวทอแสงสกาวบนเวทีแห่งเพลง ไม่ต้องแต่งเสริมเติมอะไรให้มากมาย เธอคนเดียวเข้ามาช่วยเติมเต็ม เป็นพลังให้ฉันตะโกนออกไปได้ทำดังใจ ลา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 
อ๋อ น่ารักมากเลยอ่ะสปิริตร้องแบบกลางสายฝน
รู้ถึงคุณค่าตัวเอง
โอ้ยอาร์ตอันนี้ก็สวยด้วยนะเหอะ
ลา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 สุดขอบฟ้า
ขอไปต่อก่อนนะ <laughs> ใครอยากฟังเพลงเต็มๆก็ไปดูที่ช่อง Official ของ Cookie Run Kingdom ได้นะคะ ทั้งของ ต่างประเทศของ ไทยคือจริงๆเซอร์ไพรส์มากที่มันมีเวอร์ชั่นไทยเนี่ยแหละ เนื้อเรื่องก็จบแค่นี้ แต่ก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมมีคลิปตามหลังมาว่าฮาเฟ่ได้เพลงอันดับหนึ่งเลยจ้า <laughs> ป่าเดียวดันเบื้องหลังไม่ใช่ละ แต่คือเป็นเนื้อเรื่องที่แบบน่ารักแล้วก็มีความไอดอลมากเลยอะ <laughs> ใครที่แบบชอบอะไรแนวนี้น่าจะใจนุบนิบกันน่าดู ส่วนทางนี้ก็คือ ตอนแรกเฉยๆ ตอนนี้ซิมน้องเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ อย่าลืมไปช่วยฟังเพลงของน้องในช่อง YouTube ของคุกกี้รันเยอะๆนะ <laughs> สำหรับวันนี้ดิฉันมิลาแห่งช่อง MoonlightMila ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ